ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วาระนี้จะน้อมนำเอาธรรมโอวาทคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาคุยกับคุณโยม วันนี้ยกเอาพุทธศาสนสุภาษิตข้อที่ว่าอาหุนายาจะปุตตานัง แปลว่ามารดาบิดาเป็นผู้ควรรับเครื่องสักการะบูชาของบุตร ญาติโยมสาธุชนทุกท่านพระพุทธเจ้าท่านสอนพวกเรา บอกไว้ว่าถ้าหากว่าเราจะไปสักการะบูชา ไม่ว่าจะบูชาเทพเจ้าองค์ใดๆบูชาสิ่งใดก็ตาม สิ่งแรกที่ บุตรควรจะบูชาก็คือมารดาบิดาในเรือนของตน ถ้าเราบูชามารดาบิดาในเรือนของตนนั้นพระพุทธองค์ยกย่องสรรเสริญว่าประเสริฐแล้วก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ท่านเปรียบเทียบมารดาบิดาเป็นพระอรหันต์ของบุตรเป็นเทพเจ้าของบุตร ใครเคารพนบนอบสักการะบูชาพระอรหันต์เทพเจ้าในบ้านก็คือบิดามารดา ย่อมได้รับความสุขได้รับความเจริญอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน ขออนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านเทอญ